ทำนายความฝันเกี่ยวกับถูกหวยได้เงิน ฝันว่าได้เงินจะตรงข้ามกับชีวิตจริง ฝันว่าถูกหวยก็จะตรงข้ามกับชีวิตจริง เหมือนกับผู้หญิงที่ฝันว่าแต่งงาน ผู้หญิงที่ฝันว่าแต่งงานหรือตั้งท้องเนี่ย จะไม่เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง แล้วก็มีเคราะห์จะผิดหวังในความรัก ฝันว่าเสียเงินเป็นฝันดีฝันว่าได้เงินเนี่ยแปลว่าในชีวิตจริงของท่านน่ะจะมีเรื่องต้องเสียเงินเสียทอง ฝันว่าได้เงินให้ระวังมีเคราะห์ มีเคราะห์จะต้องเสียเงินค่าซ่อมบ้าน ค่าซ่อมนู่น ค่าซ่อมนี่ ฝันว่าถูกหวย ฝันว่าได้เงินเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องเสียเงิน ให้ระวังถูกกลั่นแกล้ง ถูกใส่ร้าย ถูกแย่งผลประโยชน์ ถูกแย่งลูกค้า ผลประโยชน์ที่ควรจะเป็นของท่านจะถูกคนแย่งเอาไป ฝันว่าได้เงิน ฝันว่าถูกหวยจัดว่ามีเคราะห์ ควรจะไปทำบุญที่วัด รดน้ำสะเดาะเคราะห์ รดน้ำมนต์นะคะ ไปเอาน้ำมนต์จากวัดมาอาบน้ำ เอาน้ำมนต์น่ะจากวัดเนี่ยมาอาบ ล้างเสนียดจันไร ทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ไพ่ออราเคิลดูขยายค่ะ จะใช้ทั้งหมด3ใบนะคะ ว่าฝันว่าได้เงินเนี่ย แปลว่าอะไร ฝันว่าได้เงินแปลว่าในชีวิตจริงอ่ะจะเสียเงิน ฝันว่าได้เงินเนี่ยในชีวิตเนี่ยให้ระวังสัตว์เลี้ยงหาย แมวหาย สุนัขหาย แมวหาย สุนัขหาย นกแก้วหาย นกเอี้ยงหาย สัตว์เลี้ยงหายค่ะ จะเสียเงินไปกับการซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอาง จะเสียเงินไปกับการซื้อเสื้อผ้า เครื่องสำอาง ความรักไม่สมหวังนะคะ ความรักไม่สมหวัง ธุรกิจล่าถอย ฝันว่าได้เงินแปลว่าธุรกิจล่าถอย ความรักไม่สมหวัง ธุรกิจเนี่ยล่าถอย เพราะว่าใบที่3เนี่ยมันเป็นไพ่ delay delay ค่ะ นี่คือไพ่ delay delay ก็คือการล่าถอย การล่าถอย ความรักล่าถอย ธุรกิจที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันล่าถอย ฝันว่าได้เงินแปลว่าธุรกิจบริษัท ธุรกิจส่วนตัวของท่าน ธุรกิจส่วนตัวของท่าน บริษัทที่ท่านทำงานอยู่ มันล่าถอย ฝันว่าได้เงินหรือฝันว่าถูกหวยเนี่ย ให้งดเล่นการพนันสัก2เดือนนะคะ ไม่ควรเล่นการพนันค่ะ